เพราะพระเจ้าบอกไงคนที่จะได้ฟังคำตถาคตในสังสารวัฏเนี่ยไม่ใช่แค่ในชีวิตนะตลอดสังสารวัฏเนี่ยยากมากนะ ยากมาก เพราะจังหวะโยมที่จะเกิดทันคำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เกิดมาได้ง่ายๆ พระเจ้าบอกว่า ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็อด เกิดเป็นเปรตวิสัยก็อดเดรัจฉานก็อด ไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวก็อด ยาวเกิน สอนไม่ได้ มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ไม่เจอผู้เจ้าก็อดอีก จังหวะไม่ไม่ตรงกันไงเพราะต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างเกิดผู้เจ้า พวกเกิดมาอ้าวใครมาเกิดพร้อมไหมล่ะใช่ไหมหรือเกิดไม่พร้อมและศาสนายังอยู่ไหมคำสอนยังอยู่ไหมนี่แหละ นะมันเป็นช่วงแก๊ปเดียวนิดเดียวใช่ไหมอ่า เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จริงแต่มาเจอผู้เจ้าแต่ไปเจอพระปัจเจกผู้เจ้าคือไม่สอน อดอีก เกิดมาเจอผู้เจ้า ผู้เจ้าสอนจริงแต่ตัวเองเป็นบ้าอดอีกคนบ้าผู้เจ้าสอนไม่ได้ นะ ต้องใช้กรรมให้หมดก่อน นี่เป็นอย่างนี้ดังนั้นทุกอย่างองค์ประกอบต้องพร้อมจริงๆวันนี้ชาตินี้ถือว่าโยมพร้อม แสดงว่าเคยสร้างเหตุปัจจัยมาใช่ไหมพวกเราทุกคนเคยสร้างเหตุปัจจัยมา เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มาบรรจบกันได้ง่ายๆ ในสังสารวัฏที่ยาวไกลขนาดนี้ นะทุกคนต้องมีเหตุปัจจัยมากับผู้เจ้านะอ่าเลยมาเจอคำสอนอีกรอบนะ